สวัสดีค่ะพิสกายนะคะ
สวัสดีค่ะหมามีเองค่ะ
ในวันนี้เราแบบชื่อว่า
Baby Bobby Daycare ค่ะ
ใช่ ซึ่งเป็นเด็กน้อยที่โหดมากเลยค่ะ
เราจะมาเล่น obby แบบว่าโหดๆอีกครั้งนะคะ ไม่รู้ว่าเด็กน้อยหรือว่าคนแก่ที่แต่งตัวเป็นเด็กน้อยนะนี่
น่าจะเป็นเด็กน้อยนะ
โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาใน
มากกว่า
map เรียบร้อยแล้วนะคะไปสู่ด่านกันนี่
ยังไงดีอ่ะ
เราตามลูกศรไปค่ะ เราจะขึ้นทางไหนอ่ะ
อ๋อเราจะต้องไปปีนตรงนี้นะ
ไปหาทางขึ้นก่อน เอากล่องนี่ไงกระโดดปีนตามกล่องเลยค่ะ
นี่
ตามลูกศรขึ้นไปจัมปิ้ง
อ้าวเพื่อน เมื่อกี้เพื่อนโดนดัน
อ๋อดันเรา
เพื่อนดันนะ
เพื่อนดันเราบ่ได้เด้อ ดันเราเราก็ตกเด้อเพื่อนเด้อ อันนี้คนนี้รอเราอุ้ยคนนี้น่ารักอ่ะ เขาแบบรอให้เราขึ้นตามด้วยนะ คุณอะไรเนี่ย คุณกันเหรอ
ไม่เปล่า
อุบะเทย ลงมากิ้งคเรงคเรงนะคะทุกคน
เมื่อกี้เห็นเพื่อนคนเมื่อกี้เขากิ้งแบบ
ติง
พึ่ง
ติงอย่างนี้เลยนะคะทุกคน
เขากิ้งแบบนอนเลยอ่ะ นี่แหละ
โอ้โห
ไปสิ
ไปกันเลย ไปกันเลย
เพื่อนอย่าดันนะเพื่อน
อย่าดันกันนะ ขอร้อง โอ้ย อ้าว ตกแบบนี้ก็ตุยเด้อพึ่งเด้อ
มันก็เกิดใหม่อยู่ดีค่ะ
อ้าวเหรอคะ เกิดใหม่ค่ะ ไปเลยค่ะทุกคน โอ้ย โอ้โห นี่เชียร์มวยเหรอคะทุกคน
เปล่า
โอ้ยรวมไปหลบรอบสองแล้วจ้ะ
รอบสองแล้วรอบสองแล้ว
โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย
ไปดิเพื่อน ไปดิไป
เพื่อนรออะไร โอ้ย นี่ไงไปกับเพื่อนเลยจ้า บอกให้เพื่อนไปก็ไปกับเพื่อนเลย
ไปดิเพื่อน โกรธแล้วนะเพื่อน
<laughs> นู่นด่านข้างหน้ามองข้างหน้าไว้เราจะได้แบบอุ้ยมีน้องแรคคูนโอ้ไม่ใช่กระโดดโอ้ไม่ใช่ <laughs> เขาคือใคร
คน
อ๋อเขาคือเพื่อนเหรอโอเคโอเค
อ้าวเพื่อน มันกระโดดไม่ถึงเมื่อกี้อะ
โอเคโอเคอะหวังว่าครั้งนี้จะได้นะ
ยังไง
โอ้โหโอ้โหลุ้น อะไรเดี๋ยวเชียร์ดีๆได้แล้ว
ได้แล้ว
เออ
เอ้
โอ้ย
ย
yes นี่ไงนี่ไงด่านที่ยากที่สุดค่ะ เอ้ยเราจะขึ้นเครื่องบินโดยการเกาะหางเครื่องบินไป ทุกคนเห็นแขนเราไหมเราอยู่บนเครื่องบินนะคะทุกคน แล้วเราก็กระโดดแล้วยังอ้า
ยัง
เรียบร้อย เรียบร้อยก็คือลงไปอยู่ที่พื้นเรียบร้อยแล้วก็เริ่มเล่นใหม่เอามาเอ้ยไปทางนั้นผีทางนี่ไงทางนี้ one two
ดูที่
อย่าพึ่งจำตอนนี้ก็เรียบร้อย
go เมื่อกี้สกายเลียง
เรียบร้อย
สกายเล็ง
อ๋อเล็งยังไงให้ล่วงลงไปข้างล่างก่อนคะ
เอ้ย กดเดียวแล้วนะ
โอ้โหอันนั้นก็ล่วงไปแล้วอุ้ยล่วงไปต่อหน้าต่อตานี่น้องก็ลอกมาอีกแล้ว
ไม่ใช่เขาคือเพื่อน
อุ้ยนี่น้องก็ลอกทำไมลอยอยู่ได้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาละ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เมื่อกี้มันตกเมื่อกี้มันจะกลายเดินถอยหลังมันตดเอง
อ๋อ มาเราไม่ควรจะเดินถอยเราควรจะเดินไปข้างหน้า เอาไปอีกไม่ได้แล้วเริ่มใหม่พร้อมเพื่อน
เมื่อกี้ไม่ถึง
ไม่เป็นไรเหมือนน้องก็ลอกจะรอเราอยู่ไหมไปแล้วเหรอ
มันน่าจะไปแล้วอ่ะ
อ๋อ เอ้านี่ไง
อ้าวเบคอน
กระโดดไปต่อหน้าอ้าวเราพอๆกันเนี่ย โอ้
เบคอนก็กระโดดลงไป
อุ้ยนี่คนนี้เท่คนนี้เท่อุ้ยคนนั้นไปแล้ว
เบคอนไปดิ ไปดิเบคอน
เราก็ตุยวนอยู่นะคะเราตุยวนอยู่ค่ะทุกคนตอนนี้
มันไม่ถึงอ่ะ
เราคือ number 3 นะคะ
อ้าวน้ำยังอยู่เลยอ่ะ
ทุกคนคะมาเป็นกำลังใจให้กับพี่สกายนะคะว่าจะรอด <laughs> ว่าจะผ่านด่านนี้ไปได้อย่างไร
ใช่ค่ะแล้วก็ควัน
ไม่ไหวแล้วมันมีให้อีกครั้งหนึ่งไป อีกครั้งหนึ่งก็ไม่ไหวอีกครั้งหนึ่งก็ต้องรอ
เราไปนะ
เอาไป
เอ้ย
อุ้ยว้ายกังมอนเป็นบ๊อบบี้ บ๊อบบี้ทำไมมองตาแดงเขียวอย่างนี้
อ๋อมันเป็นโหดอ่ะมัน
อ๋อเขาเป็นโหด
ไอ
<laughs>
ตอนนี้เราก็ได้กันแล้วค่ะทุกคน
ยังไปแล้วอุ้ยกำลังนี่แหละตอนนี้ลงอุ้ยได้แล้วค่ะทุกคนโอ้ย ไม่ก่อนเราในที่สุดเราก็เดินออกมาได้แล้วโอ้ยต้องกดปุ่มอ้าว
เอา นายเบคอน
เป็นการเทสอุ้ยลุ้นลุ้นลุ้นอุ้ยตรงนี้มันวินมากเลยอะ เอ้ย อุ้ยได้ไหมได้ อุ้ยดูดูดู มันมีกันลุ้นนะคะลุ้น
มัน ห่างอ่ะ
มันห่างมันอยู่ห่างเกินเราต้องใช้วิชานินจา
เอา เถอะเอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ
เดี๋ยวมามีจะพาพี่สกายไปเรียนวิชานินจาว้าว
ไม่เอาอ่ะพี่สกายกลัว
กลัวนินจาเหรอ
พี่สกายวิ่งชอบอ่ะ
ไอ้วดุยก็ลุ้นเหลือเกิน ทางไหนต่ออ่ะ เอ้าต้องช่วยไหม
ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องนะ
มันเข้มเป็นรูปแบบที่เอาไว้รองน้ำเพื่อน
อ๋อเป็นแค่ตกแต่งเฉยๆอะไปนี่ที่โอ้ยเกือบล้นแต่ยังไม่หล่นเรียบร้อยอุตส่าห์นึกว่าจะปีนขึ้นไม่ได้ค่ะทุกคนแต่ก็ปีนไม่ได้
เมื่อกี้สกายหันหลัง
อ๋อหันหลังเหรอ
มันเลยก็ตกไป
ถ้าไม่ได้หันหลังแล้วเราพยายามปีนขึ้นมาเราก็จะไม่ตกใช่ไหมคะ
ใช่
นั่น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 
อยู่ในซอก
ในซอกเราจะขึ้นยังไง เฮ้ย
ลงไปใหม่ไม่เป็นไร
ลงไปเลยลงไปเลย
ไม่เป็นไรเอาค่อยกัน
ลงไปง่ายกว่านะคะทุกคนถ้าติดแบบเมื่อกี้นี้นะคะแนะนำว่าให้ลงไปนะลงไปง่ายกว่านะ โอ้ my god มีเสียงอะไรมาปะปนเราเมื่อกี้นี้
ขอโทษนะ
เอามาค่ะ
โอเค
เอ้ยอยู่
อะไรเนี่ยอ้าว
ปะโถย วันเอ้ยอุ้ย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวยืนบนไม้แล้วก็มีแมชเมลโล่อยู่ตรงกลาง
เราเหยียบได้เลย
มาร์ชเมลโล่อยู่ตรงกลางนะเราเหยียบได้นะคะทุกคนมันจะเป็นพื้นที่ให้เราเหยียบได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนิดนึงอะ
เราค่อยๆเพราะว่าไม้มันเล็กมาก
กระตึบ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 นี่เราขึ้นไปสูงมากเลยนะคะ
อ่ะ
เอ้ยไม่ใช่เรามาไกลมากมันไม่มีสูงแบบสูงขึ้นมากเท่าไหร่นะข้างล่างก็ยังเป็นหนามๆอยู่อุ้ย
อ้าว
อุ้ยมันเป็นไม้กระดกข้างหน้าต่อไปเป็นไม้กระดกอุ้ยเราตามน้องไอ้นี่ทันแล้วน้องก็ลอกตันแล้วนู่นนู่นน้องก็ลอกอยู่นู่น
น้องก็ยังไม่ผ่านด่าน
ใช่ไม้กระดกมันโหดร้ายมากเลยค่ะทุกคน
คือสกายจะทำไม้กระโดดโหดอ่ะ
อุ้ยน้องมี เอ้ย
อ๋อเมื่อกี้สกายลืมกระโดด
ต้องจำนะต้องจำนะคะทุกคน
โน้ไม่ ไหน
one two ปึ๊บ เอ้ยไม่ได้
เมื่อกี้สกายจะใช้จังหวะที่จะใช้จังหวะ
ใช้จังหวะนะคะเรามารอดูว่าพี่สกายจะใช้จังหวะได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยไปอย่างต่อเนื่องนี่อุ้ย
สกายเก่งไหม
อุ้ยลุ้น เฮ้ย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  เป็นไงล่ะ
เป็นไงสกายใช้จังหวะด้วย
มีการหันกลับหลังไปดู หันหลังกลับไปดูด้วยนะว่ามันเป็นยังไงเป็นไงอ่ะไปค่ะ
ยังไงดิ
ทำไมคะตุยเหรออ้าวอยู่ดีๆก็ตุยเอาไม่ใช่ไม่ตุย
เปล่า อยู่ดี
อ้าว เราต้องขึ้นเครื่องอีกแล้วเหรอ
เราก็ต้อง
เราต้องปีนขึ้นไปข้างบนปีนขึ้นไปข้างบน
ทำ เวลาปีนนี้
ปีนแล้วไปไหนต่อจำมานี่
ไม่ได้ เอาอีกแล้ว
ปีนอีก
ไม่เป็นไร
จำแล้วก็ปีนขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
มันมีมันเด้อ ยังไงเดี๋ยว มันเป็นช่องแอร์
ค่ะเราต้องทำไงคะเปิดกดขึ้นไปอึ๊บเอ้ยอุ้ยหล่นไหมเนี่ยโอ้ไม่หล่นโอเค
ไม่ดี
โอ้ไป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 
เดี๋ยวครั้งนี้ก็จะ
เฮ้ยอุ้ยหล่นลงมาแล้วอุ้ยมาตรงพื้นจิ๊กซอว์ อุ้ยมาเจอ
เจอแล้ว
บ๊อบบี้แล้ว Hello บ๊อบบี้ในที่สุดเราก็มาเจอบ๊อบบี้นะคะทุกคน
ข้างนอกที่ อยู่ดีเขาก็ตด
เดี๋ยวขอมาดูบ๊อบบี้หน่อย ว้าว โอเคนะคะแบบนี้ก็จะประมาณนี้นะ
วันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ไลค์กัน
กด subscribe พวกเราด้วยนะ
อันนี้ก็ไม่ได้เดียวกัน
แล้วก็เจอกันใหม่แบบหน้าค่ะ
อะไรนะคะ
โอ้ยนี่ก็ขำเหลือเกิน บ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบาย